สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่นะคะ
ไปกวาดมันดูไป กวาดเลย ทางเข้าบ้านนะ
ไม้กวาดมาไม้กวาดมา สกัดหินนี่ก็ยังไม่เสร็จเลยนั่นน่ะเนาะ
ตำเขาข้ามเขาเนี่ย
ต่อนั้นอีดี
ไม่เป็น
ต่อมันนะบอก ป้าไปแบบนี้แล้วเนาะความสะอาดสะอานเหรอ เย็นเห็นไหมชิด เย็นจังเลย
จะข้าวกลับเด้อ
บอกใคร
บอกนี่
มันจะกลับไหน
กลับบ้านกลับช่อง
ให้บ้านนอกกลับวันนี้บอก
ยังครับยัง
ว่าแบบนี้ไหม
ภารกิจยังไม่สำเร็จครับ
เนาะ เพิ่งมาว่าแม่ แม่เบนเอาถ่านมาให้หรือว่าถ่านนะ
อันนี้ได้คอยสีค่อยๆแน่น่ะ กี้ค่อยละมาเขาเลิกกับน้ำตาค่อยให้ ว่ะโอ้ยค่อยเป็นบ้า
อ้าวผู้ใดนี่อันนี้นะของไผ่ ตั้งหูบ่ <laughs> ยาหนิง
เออนี่สิค่อยๆแน่เออค่อยเอามาจะทาง
ตั้งหูเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาไม้กวาดมากวาด มันก็กว้างอยู่นะคะตั้งแต่นี่ไปถึงนู่นอันนี้ไว้นั่งร่ม อันนี้ยกไป
เดี๋ยวมานั่งพักมา
เอาไว้นี่บ่ลูกวันนี้
ไว้นี่ละ
เอาให้เขานั่งพักโฮมเนาะ เฮานี่ละละมาหนังเพื่อจะหนังกันนัง โอ้คักแท้ มาหนังใหญ่เถอะยาหนิง
แล้วได้มาหนังนะ
<laughs>
ก็เบิดได้บ่ทราย
ก็ได้กวาดออกบ่ ยาหนิงเอาไปทำบ้านอยู่
ได้การนั่นแหละ
คักปันหยังแล้ว
ซื้อจากบาทหมูกระทะน่ะ
หอยก็10 กิโลพุ่นแล้วเนาะ
บอกให้กินน้ำหน่อยเด้อ
เอาก็เอามาให้ทีมสร้างโดยเฉพาะแล้วนี่
บอกเอามันสร้างสิกินได้บ่ซั่นข่อยนอนเว้นได้มื้อนี่ข่อยนอนเว้นได้มื้อนี่ข่อยสิกินได้จะบ่
บ่แม่นสร้าง บ่แม่น <laughs> ได้กินคือกัน
แม่หนูได้กินบ่
ได้กิน
สวัสดีครับ
กินหยัง
เนื้อย่าง
โอ้
เนื้อเจเนื้อเจ
เองก็บอกต้องบอกว่าเจไปเลย
แม่ที่หลังเขาบอกว่าเลี้ยงช่างแม่อย่าลืม ซื้อผลไม้ให้หนูเด้อ
โอ้เนาะแม่ก็ลืมไป
นั่นแหละแม่ต้องเน้นผลไม้ให้หนู กับข้าวกับเครื่องไม่ต้อง
เดี๋ยวตากระดุยมาเดี๋ยวแม่ซื้อให้
นั่นแหละ
นี่เดี๋ยวนี่
คือก็ต้องเอาหยังเอาผลไม้พ่อ
โอเคจ้ะ
ถ้าได้ทุเรียนก็ยิ่งดีเลย
ทุเรียนมันบ่มี <laughs>
อย่าแตงอย่าแตงเขาจะว่านะ
แตงหยังนุ
เอาบอส
แตง นี่เด้อนี่มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวแม่จะซื้อให้นี่ ผลไม้มาอยู่บ่อรถคันนี้นะ
มีบ่
ก็ไปดูเดี๋ยวแม่ซื้อให้
แม่จัดการรถ
เออ
ซื้อมากันนั่นเด้อไอ้เพิ่น
มากยัง
มากอไหม
<laughs>
คอบ่
มากอไหม
โอ้ย
คอ
มาสร้างวาแถนูจะมาคอกับผลไม้ตัวเนาะ
ว้ายกันแล้วมันยังแซ่บเนาะ
<laughs> นี่เด้
แต่ว่ามันต้องหนึ่งเนาะ
ก็ว่าให้แอนขึ้นกินรถสนี่
เป็นตาสั่ง
แต่ว่าเนื้อมันแซ่บเด้มาก่อนมันน่ะกินยาก
เป็นตาหัก
เปลือกมันแข็ง
มาก้อบ่
แม่น โอ้ยตะเกียบเขาจะเอามาหนึ่งโอ้ยคักเลยเด้ มันทางยากแต่มันได้ดูกินนี่แหละ
ตอนเลี้ยวเดี๋ยวนี้เลย อย่าตอนเลี้ยวเด็ดขาด
หนูเอ้ยแล้วเทภารกิจนี้ไปดังไฟด้วยลูกเด้อ
ครับผม
แล้วเราก็พากันกิน ให้หนูเป็นคนดังวันนี้นะ
ไม่ได้อยู่ไปกรีดยางแม่ใหญ่
ไม่ได้อยู่ไปกรีดยางบ่ ยายหนิงพนักงานหาตังค์เฮ้ย
มาแล้ว10 บาท10 บาทพี่น้องเอ้ย
นี่นะคะใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็ย่าหนิงว่าจะมาเอาให้เพื่อนมาเอา
โอเค
ไปเลี้ยว
แซ่บอยู่
เลี้ยวนะ
แซ่บลายกินคำนึงกินเบิดที่เหลือ
โอ้หน่อไม้ต้มก็มี
ป้าคุยลามตัวห้าสามแผ่นแปด
ของที่เหลือนะลุงนะ ลุง
เปิดไปเนาะ
เรียกของ
ปลาอะไรนะนุ
ปลาคุยลาม
<laughs>
รับเหนียวปะตอง
รับแล้วปลาตอง
เหนียวคักเหนียวแน่ คุยจนคำเขาโก่งคงง
<laughs> โอ้ยโฆษณาขายของเก่งแท้นุ
เฮ้ย มะเขือ5 บาท สามกระตาห้าเมื่อก็มีเบิด
เบิดเงินก็บ่เบิด
<laughs> โอ้ย
ใส่ตู้เย็นไว้อีกตั้งเครื่องก็อย่างนี้พี่นะ
บอกพัด 10 บาท
ปลาแห้งเฮาก็มี
ใส่ไข่ไก่เบิดห้าห้างหุ่น หาห้างมันหาได้หน่วยเดียวไข่ไก่ใส่หน่วยเดียว
เขาพัด10 บาทบ่ ใส่ไข่มันห้าห้างสามแผงหู กินเบิดเฮือนก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยอย่าบอกไข่ เจียวปลานี่ปู๊ยถุงหนึ่ง10 บาทเอามาเทใส่ถ้วยได้สามถ้วย กินตอนเช้าก็บ่เบิดตอนเที่ยงบ่เบิดจนฮอดแลง มันบ่เป็นตะกินพี่น้องเอ้ย อย่าบอกไปพี่น้องเลย
เอาไว้เพิ่นเอา ย่าหนิงสิมาเอาอยู่
มาเอาเลยให้ย่าหนิงกวาดให้ก็ได้
ครับผมครับผม ได้
เดี๋ยวย่าหนิงเพิ่นก็จะเอาให้สะอาดสะอ้านเลยพรุ่งนี้นะ
บอกไผ่
อ้าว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 ลำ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 นะคะบัดนี้ โอ้แข็งแรงดีเถอะน้องมูเจ้า
บ้านได้ที่ฮอดอ่ะ
อย่าคือ
วันนี้มีอะไรคะแม่
เนื้อย่างค่ะ
มี FC จากไหนเนาะ
FC คนเดิมที่ให้ทำกับข้าว
โอ้ขอบคุณด้วยนะคะจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ให้กับลุง
วันนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
โอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะวันนี้โอ้น่ารัก FC น่ารักเนาะ
ใช่
จ้ะแต่ว่าพวกเราก็เนาะ เออ
อันนี้เจ เดี๋ยวจะไปดูให้นี่
จ้ะ
เดี๋ยวแม่จะไปดูผลไม้ให้แอน
บอกแม่ไว้นะคะว่าเออถ้ามี FC เลี้ยงก็อย่าลืมผลไม้หนูเด้อจ้ะบ่ต้องซื้อหยังดอกซื้อผลไม้อย่างเดียว
เพราะว่า
โลนึงก็พอ
เพราะว่าอันปลาแห้งอันเจแอนก็เยอะแล้วเนาะ <laughs> ของปลอมแม่บอกว่าอาหารเจปลอม
ลุงเคยเห็นอาหารเจปลอมไหมแม่ผู้ใหญ่บอก
<laughs> อาหารปลอมปลาแห้งปลอม
มันปลอมตรงไหนมันกินได้
เอ้า ก็มันเฉยๆแม่เคยเห็นไอ้
อ๋อมันเฉยๆอ๋อ
สุนัขที่บ้านแม่นะเขาต้มอาหารเจ
อ๋ออ่ะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
อ่ะสะพ้าย
มีเซอร์ไพรส์อะไรครับผม
ใหม่เหรอคะ
มีเนื้อย่าง
เนื้อย่าง
อืม
สิ้นดาดบ่
จ้า10 กิโลแต่อย่าให้มันดาดนะ ต้องให้มันสุกก่อนเดี๋ยวสิมาท่านกัน
สิ้นดาด
โอ้
ซีนดาด
อันนี้คือต้องให้ช่างไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมากินใช่ไหมแม่
ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ถ้าจะกินก่อนไปอาบน้ำก็ได้
ไม่กลิ่นมันของ
<laughs>
วันนี้แม่ออฟก็
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอ
มีสิ้นดาดนะครับ มาเลี้ยงทีมสร้างนะครับผม
สิ้นดาด
คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื้อไม่ได้นะครับทานเจเดียว